Laro tayo! One! Sino taya? Two! Sali kayo! Three! Four! Pamela one! Pamela Mela one! Pamela two! Pamela Mela two! Pamela three! Pamela Mela three! Pamela four! Pamela Mela
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเสือนะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราก็จัดการเรียนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะครับอ่าตอนนี้นะครับนักเรียนจะเห็นนะครับ คุณครูเสือนะครับอยู่ที่สนามกีฬานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเราจะมาออกกำลังกายต้านโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับก่อนที่เรานะครับจะเริ่มเรียนนะครับครูเสืออยากจะชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการเรียนในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนนะครับจะต้องทำคือชิ้นงานนะครับ เรียกว่าเป็นชิ้นงานของวิชาพละศึกษานะครับ เรื่องของหลักการออกกำลังกายนั่นเองนะครับอ่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงคะแนนสอบนะครับอ่านักเรียนคนใดที่ได้คะแนนสอบน้อยนะครับครูเสือก็จะเอาชิ้นงานชิ้นนี้แหละนะครับ มาช่วยเรื่องคะแนนสอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้จะต้องทำส่งครูเสือทุกคนนะครับ ก่อนสอบนั่นเองนะครับอ่ะนักเรียนพร้อมหรือยังครับ กับเนื้อหาการเรียนในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับอ่าเรามาพูดถึงเนื้อหาของการเรียนในวันนี้นะครับ แน่นอนครับอยู่ในลานสนามแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับนะการออกกำลังกายนะครับ ก็จะช่วยเสริมสร้างนะครับ การเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ให้สมวัยนะครับ และยังพัฒนาการกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ และยังสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ให้กับตัวของนักเรียนอีกด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูหลักในการออกกำลังกายนะครับ หลักในการออกกำลังกายมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะครับ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับว่าหลักในการออกกำลังกายนั้นมีอยู่ห้าอย่าง เพราะว่านักเรียนจะต้องนำไปทำชิ้นงานนั่นเองนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูหลักในการออกกำลังกายนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือขั้นอบอุ่นร่างกายนะครับ ขั้นที่สองก็คือขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้ออ่าขั้นที่สามนะครับ ขั้นออกกำลังกาย ขั้นที่สี่ครับอ่าขั้นผ่อนคลายหรือขั้นคูลดาวน์นั่นเอง ขั้นที่ห้าขั้นสุดท้ายก็คือขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อที่จะหยุดพักการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูเสือนะครับจะไปสาธิตนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ อย่างละเอียดให้นักเรียนเข้าใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูขั้นที่หนึ่งกันเลยครับ
ขั้นที่หนึ่ง ขั้นอบอุ่นร่างกาย ท่าก้มแตะสลับปลายเท้า ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อได้เริ่มทำงานทุกส่วนตั้งแต่บนถึงล่าง ทำแบบนี้สลับกันไป ซ้ายและขวาอย่างละสิบรอบ ท่ากระโดดตบจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเคลื่อนไหวของร่างกายและการเต้นของชีพจร เพื่อทำให้ร่างกายมีการเตรียมพร้อมในการทำการกิจกรรม ท่าวิ่งอยู่กับที่ ให้ปฏิบัติสลับช้าไปหาเร็วและกลับมาช้า และปฏิบัติเร็ว เพื่อให้ร่างกายนั้นมีการเคลื่อนไหวที่พร้อมออกกำลังกาย ขั้นที่สอง ขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ให้เริ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยท่ายืดเหยียดต้นขา เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนขาพร้อมทำกิจกรรมออกกำลังกาย ปฏิบัติแบบนี้ทั้งต้นขาซ้ายและต้นขาขวา ท่าไขว้ขาแตะปลายเท้า ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งขาส่วนบนและขาส่วนล่าง และยังยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนของลำตัว เพื่อให้พร้อมกับการทำงานในเรื่องของการออกกำลังกาย ทำแบบนี้ค้างไว้ประมาณ สิบห้า วิ แล้วจึงสลับไปอีกข้าง ท่าบิดลำตัวไปด้านข้าง ในส่วนของท่านี้จะช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว ยาวจนไปถึงขา เพื่อให้ร่างกายนั้นเตรียมพร้อมในการทำกิจกรรมการออกกำลังกาย ทำแบบนี้สลับไปทั้งด้านซ้ายและขวา ค้างไว้ประมาณ สิบห้า วิ แล้วจึงสลับข้าง ในส่วนของการทำกิจกรรมออกกำลังกาย เริ่มจากการวิ่งอย่างน้อยให้ได้ ยี่สิบ นาที เพื่อเผาผลาญไขมันส่วนเกินในแต่ละวัน หลังจากนั้นควรทำกิจกรรมเพิ่มเสริมสมรรถภาพให้มากขึ้น ให้ได้เรื่องของความคล่องตัว และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเข้ามาเกี่ยวข้องในการออกกำลังกายอีกด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。何年だっても言えない。後悔した手が回らない。でも言葉はここまで出てるのね。 Summertime 海
ขั้นที่สี่ ขั้นของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อที่จะหยุดทำกิจกรรม เริ่มจากการเดินหมุนแขนเพื่อลดการเต้นของชีพจรให้ต่ำลง เพื่อที่จะพร้อมในการหยุดทำกิจกรรม ท่าสไลด์ข้าง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเบาๆ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายนั้นผ่อนคลายผ่อนแรง และลดการเต้นของชีพจรลง เพื่อที่จะสามารถหยุดทำกิจกรรมได้ การเดินเหวี่ยงแขน เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขั้นสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่กระบวนการต่อไป ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายทั้งจิตใจและการลดชีพจรให้พอเหมาะกับการหยุดทำกิจกรรมหลังการออกกำลังกาย ขั้นที่ห้า ขั้นสุดท้าย ขั้นยืดกล้ามเนื้อ เป็นการยืดกล้ามเนื้อด้วยท่างอตัวแตะปลายเท้า เพื่อลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่ได้รับการออกกำลังกาย ทั้งส่วนขาและส่วนลำตัว ทำแบบนี้ค้างไว้ประมาณ สิบห้า วิ แล้วจึงเปลี่ยนท่า ท่างอตัวแตะปลายเท้าสลับข้าง ท่านี้จะช่วยลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อขาและลำตัวด้านหลัง ทำแบบนี้ค้างไว้ข้างละ สิบห้า วิ แล้วจึงเปลี่ยนข้างให้ครบทั้งสองข้าง ท่าเหยียดแขนงอตัวไปด้านหน้า ท่านี้จะช่วยลดการปวดเมื่อยทั้งด้านหน้าของแขนและด้านลำตัว รวมไปถึงลดการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อขา ทำแบบนี้ประมาณ สาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้า วิ
ครับนักเรียนอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนนะครับของการทำชิ้นงานนะครับครูเสือจะอธิบายถึงชิ้นงานในชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับครูเสือจะนำมาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับคะแนนสอบของนักเรียนนะครับ นักเรียนคนใดที่ทำคะแนนสอบได้น้อยนะครับครูเสือก็จะเอาชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ มาเป็นคะแนนเสริมช่วยนะครับ ในเรื่องของการสอบนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูขั้นตอนของการทำชิ้นงานนะครับ นักเรียนนะครับเตรียมกระดาษ เอ สี่ นะครับ ไม้บรรทัดดินสอยางลบไว้ให้พร้อมนะครับเราจะเริ่มต้นนะครับจากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ นักเรียนจะต้องวาดรูปนะครับ กิจกรรมการออกกำลังกายที่นักเรียนนั้นได้ไปออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายด้วยการวิ่งการเตะฟุตบอล การตีแบดนะครับ ที่นักเรียนนั้นไปออกมา เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนต้องมาเขียนขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่งก็ดังคลิปที่ครูเสือสอนไปนะครับ ก็คือขั้นของการอบอุ่นร่างกายนะครับ นักเรียนทำท่าอะไรไปบ้าง นักเรียนก็เขียนลงไป เช่น นักเรียนทำท่ากระโดดตบนักเรียนทำท่าก้มแตะปลายเท้านะครับอย่างน้อยนะครับ การอบอุ่นร่างกายจะต้องมีทั้งหมดกี่ท่าครับสามท่านะครับต่อมาครับขั้นที่สองนะครับขั้นที่สองก็คือขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อ นักเรียนนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าอะไรไปบ้างนะครับ นักเรียนก็เขียนมาอย่างน้อยนะครับสามท่านะครับ และขั้นที่ สามนะครับก็คือขั้นของการออกกำลังกายอ่าขั้นการออกกำลังกายเนี่ยจะต้องตรงกับภาพที่นักเรียนวาดลงไปเช่น ขั้นที่สามนะครับนักเรียนไปออกกำลังกายด้วยการตีแบดอ่านักเรียนออกกำลังกายด้วยการวิ่งนักเรียนออกกำลังกายด้วยการเล่นฟุตบอลนักเรียนก็เขียนมานะครับขั้นที่สี่นะครับก็คือขั้นของการ คูลดาวน์อ่าหรือของการผ่อนคลายนั่นเองนะครับอ่านักเรียนอาจจะผ่อนคลายด้วยการเดินอ่าการหมุนแขนนะครับการสไลด์ข้างนะครับอย่างน้อยต้องสามขั้นสามท่านะครับอ่าต่อมาครับขั้นที่ห้านะครับก็คือขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก่อนที่จะหยุดการออกกำลังกายขั้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก็อย่างน้อยสามท่านะครับที่นักเรียนได้ออกกำลังกายมานั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับนักเรียนจะต้องมาเขียนนะครับประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสองข้อนะครับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับทั้งหมดนะครับทำลงในกระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะครับนักเรียนเขียนโจทย์นะครับตามที่นักเรียนเห็นดังภาพเลยนะครับอ่าเขียนโจทย์เสร็จแล้วก็วาดรูประบายสีแล้วก็เขียนนะครับท่าในการออกกำลังกายหลักในการออกกำลังกายลงไปให้เรียบร้อยนะครับ ครับอ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาการเรียนนะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับห้าหลักด้วยกันนะครับอ่าทีนี้นะครับนักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนจะต้องทำชิ้นงานนะครับมาส่งคุณครูเสือด้วยทำใส่อะไรเอ่ยทำใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับมาส่งคุณครูเสือนะครับเพื่อที่จะเป็นชิ้นงานนะครับช่วยในเรื่องของคะแนนสอบนั่นเองนะครับอ่าช่วงนี้นักเรียนก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับออกกำลังกายนะครับเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันนะครับป้องกันโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนะครับหรือจะเป็นโรคที่กำลังร้ายแรงในช่วงนี้ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
Laro tayo! One! Zero tayo! Two! Sali kayo! Three! Four! Pamela one! Pamela Mela one! Pamela two! Pamela Mela two! Pamela three! Pamela Mela three! Pamela four! Pamela Mela four!